ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับไฮเพอร์โบลา ดังที่ทราบว่าสมการไฮเพอร์โบลาที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิด และแกนตามขวางขนานกับแกน x คือ x ยกกำลังสองส่วน a ยกกำลังสองลบ y ยกกำลังสองส่วน b ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง เราจะมาดูรายละเอียดกันอีกครั้งว่า หากเราทราบว่า a และ b ในสมการนั้นมีค่าเป็นเท่าไหร่ เราจะหาส่วนประกอบของไฮเพอร์โบลาได้อย่างไร จุดยอดของไฮเพอร์โบลาทั้งสองจุดจะมีพิกัดคือ ลบ a ศูนย์ และ a ศูนย์ จุดปลายของแกนสังยุคจะมีพิกัดคือ ศูนย์ ลบ b และ ศูนย์ b เมื่อรู้ a และ b แล้วสามารถหา c ได้จาก c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง แล้วจะทราบได้ว่าจุดโฟกัสทั้งสองจุดมีพิกัดคือ ลบ c ศูนย์ และ c ศูนย์ และยังรู้อีกว่าเส้นกำกับของไฮเพอร์โบลานี้คือเส้นตรง y เท่ากับบวกลบ b ส่วน ax นั่นเอง